ครับ ลูกๆเชิญเลยนะครับ หัวหน้าสหพรรคประชาธิปัตย์นะครับ คุณถนอมศักดิ์แป๊ะเซ้งนะครับ กล่าวรายงานต่อท่านประธานครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
สรรเพชญพรีเมียร์คัพ 2020 ขอขอบพระคุณ จนประชาชน ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และหลีกเลี่ยง ยาเสพติดให้โทษ แข่งขันวันที่ 5 ถึง 7 กันยายน 2563 มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 48 ทีม
นายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภา คณะกรรมการจัดการแข่งขัน คณะครูอาจารย์ ที่คณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอล7คนสรรเพชญพรีเมียร์ครับ 2020 ระหว่างวันแก้วพิทยาสัน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเปิดการแข่งขันฟุตบอล ได้หันมาสนใจและเล่นกีฬา ซึ่งกีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยม ค่อนข้างมากในหมู่ประชาชน ก็ถือว่าเป็นการนอกจากจะเป็นการส่งเสริมให้เยาวชน ได้ใช้เวลานะครับ ให้ ที่เขาบอกกันนี้ ใช้เป็นที่ที่สามารถให้เยาวชนมาใช้ในการออกกำลังกายได้อย่างหลากหลายและคุ้มค่ากับงบประมาณ คุณทุกท่านครับ
ครับลูกๆได้แล้ว
กล้องกลางเลยค่ะ
นะครับ เดี๋ยว 1 2 3
ค้างไว้เลยครับค้างไว้เลย
ค้างไว้ลูกค้างไว้ครับ
ค้างไว้เลย
ครับ
โอเค